วันที่21พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่21ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวรับพิสุทธิศักดิ์ขอถาวายเสียงสดสารรายพระสูตรพระปริตรมนต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระปยัญ,ญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญบทสวดที่หนึ่งกาพรตัตนาตรายัยอัลถังสม,มาสมุโทโธพระวาพุธธรรมวันตต่างพิวาเทมิ สวากขาโตมกุฏาตามโมธรรมังนมะสมามสิสุปฏิปนันโนพระพวโตวสาวกส,สังโฆสังฆังนมามิบทศที่สองบูชาพระภัรีพินาศอาหังสมาสามัำผูโทสุจินังปริญนิพุโตผู้เนหิธะมะโนธานิปารมีหิจัติสติยาวชิวงังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสาน,นสากตโตปูเชมิรัตนาตย,ยังธรรมังจารามิโสตินา เสือท <Es> ี่3าชุนนุนเทวดาสมันตาสักวารีเสุออัตราคสันตุเทวตาสัทธมังคุลยาสัสสุนันตุสักโมกขังสักเฮกามีเจรุเปยทิสิขารัตเตยชะตลิเขวิมาเนที่เป็นรัตเถชคาเมตรวดนะคะเนเคหะวัตถุพีเคเตภุมาจยันตุเทวาชาลัทธาราวิสเมยยะขันธพนาคาติทันตาสันทิเกยังมุนีวราวัจจะังสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวนาคาโรยามะทันตาธรรมสวนาคาโรยามะทันตาธรรมสวนาคาโรยามะทันตา บทสวดที่สีปุกะพังะนมการนโมตตสาพระวโตรตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตตสาพระวโตรตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตตสาพระวโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าไสารนคมนาปาถาพุทธังสนังกัชามิธรรมังสนังกัชามิสังฆังสนังกัชามิทุยามปิพุทธังสนังกัชมิทุตยมปธรรมังสนังกัมิทุตยมปิสังคังสนังกชามิตัติยัมปิพุทธังสนังกัชามิตัติยัมปิธรรมังสนังกัชามิตัติยัมปิสังคังสนังกั ขปที่6สัจจคิริยาคาถานัตติเมสานังอัญญังพุทธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมสหตุสัพพทานัตติเมสานังอัญญังธโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมสหตุสัพพทานัตติเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมสหตุสัพพทาโขปที่7ติรัตนะปนามาคาถาพุทธังนัเมรัตนะปูตตสสีระจิตติงทำมังนัเมรัตนะปูตะวิสุทธิ สุธิสารังสังฆนะเมรัตนภูตะสุสีราิทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนัางรัตนตัญญาวหังสัมมาสัมโยสัิตตวัตถุวิเศษวิเศษสปูตังอัญโยยานุตตะพุณะโยคะวัสัปปะสัปปะวัตตังอสุมิตยยมหิปิตะเทวะตะยะถาทิทันเตเอกลางวิทาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจัติเรนะ จาปตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอาติตทุตทะสัตถังวิญญุหิปันธิตชะเนหิวิชัญญะลูปังโลกัมหิเกอิจิกะทันจุปะรับพระนิยังเกสันจิตสุถธุวิธิตังคูณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตมปิ สามุปัสตังณนะมสิสุทธะสาษาทัานังปุญญาธิกาณนะมะสามุตตะมะปุญญาภูมังทุกขาปมุจจนะมุะนะมขะสารนังคตานัง,นงปูชาระเถสุปรมังอภิปูชเนยังนิพานะสัจฉิกิรยยิยายุปนิสัยยักถังสัมมากิเลสัมะละโสธาณนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะ กูสะเลภุปะเสวะนิยังปณีหิจาปิสารนางขามะนิยะเมวะตัดสมาปิตังติรตัตนางสารนางขตามหะลัตตินทิวังขนะเนสุนะมัสสัมนา,าปูเชมัจาปิสะตะสสะสะตังสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุป,ปาริจะริยาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะ ตัสสะสถาปิสุวัติผลตุโยเจ,เจทะธรรมวินณยมหิปามะนะภูโตโลกุตระาพิสัมโยนิยโตโสกุชังตัดโสปนิสยะจยายยะอายมปิผลตุวัตุตเยปะริจิโตสุป,ปะสาธากาโรบทสวรที่8น้มการสิทธิคาถาโยจักภูมมาโมหวรลาปะกัดโธสามังวะพุโทโธ สุขโตวิมุตโตมาราสปาาสาวินิโมจจยันโตเปปาสิเขมังชันะตังวิเนยังพุทธังรันตังสิรสานามามิโลกะสนาขันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิผลตุสัพันตรายาจะวินาสเมตุทมโมทโยทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัตเสสิโลกะสะวิสุทธิมังคังนินญานิโกธรรมะทะรัศธารีสาวาโะโหสันติการโสสุจินโหนมังกันตังสิรสานามามิโมหัปผะลัทารังอุปปสันตทาหัง ตันเตสสาเตชยาสิทธิผลตุสัพเพสัพพันตรายาจาวินาสมนตุสัทธมาเสนะสัทธมะเสนานุคตตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลชาเทตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิทิตังกระโรติสังคังบรันตังสิลสารนามามิ ผุ้ทามิผู้ทางสามะศีละทิถิงตันเตชิสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเสมนตุโสดที่ก้นโมการอัตตะกะคาถานโมราตัวสมาสามพุทธสามิเหสีโนนโมอุตมะธรรมมาสะสวะาขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธศีลทิถิโนนโ,นโมโอมตาตยรารัตสะรัตนาตยสสะสาธุกัางนงโมโอมากาตีตัสะตสะวัตถุตยัสปินโมกระประเว ปะพาเวนะวิคัสันตุปัทวานโมการานภาเวนะสุวัตถิผลตุสพพทานนโมกา,า,าัสสะเตเชนะวิธีมหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสเกสุวิหารติกาลปีละวัตถุสมิงมหาวเนยพิกูตสังเคนัสติงปัญจมาเตหิตพิกูตสาเหตสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาหุนติภควันตังทัศนายาพิกูตสังคัญจะอัตโกรเจดุนนางสุตทวาสกายิกานังเทวานังอิตเอตาทโหสีออยังโขพระกวาสเกสุวิหารติภีกาลปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูตสังเคนัสติงปัญจมา ันปติตาโหติพวันตังทศายะภิกขุสังคันจักยันะมยามปียานะพระวาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตวาพ่อโตสันติเกปปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาทาปินามาพัฒวาปุริโสสมัญชิตังวาภาหังภาษาลิยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวะมวะสุทาวาเสสุเทเบสุอัตตะหิตราพุอโตปุตตะะหุปุตตะโตประตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระวตัง อภิวาเทเทตวาเอกานตังอัตถังสุเอกานตังจิตตาโผเอกาเทวตาพู้โกตสันติเกอีมังคตาอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัตตมผาอีมังธรรมะสมยังภะกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาตะโขอปราเทวตาพู้โกตสันติเกอีมังคตังอภาสิตตระพิคโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถิวะเนตานิไถตวาอินทัิยารักขันติภันธิตาติอาตะโขอปราเทวตาพู้โกตสันติเกอีมังคตังอภาสิเฉตวา ขีรังเฉตว,วาปรีทางอินทัีลังโอหะชมะเม,มชาเตจนติตธาราวิมราจักกุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อนาโัวปราเทวตาผู้ตัสันติเกอิมาขะถังอภาสิเดเกจิพุดทางสนังคตาเสนเตเขมีสันติอปายาภูมิงปหายามุษฐานเทหังเทวกายังปุตปิทูเรสันติติอนาคัวพระกวามิภูมันเตสิเยกุยนาพิโคเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาพิภูสังคันจารเยปิเตพิโเวหุวอเหสูงอัติตมัทานังอาฐันโตสมาสัมุทาเตสัมปิพนตานังเอตปัรมาเยบะเทวตาสันนิปติตาเหสูงเสยะธาปิไมหังเอตติเยปิเตพิโเวคมีส อาันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพุทธานังเอตัดประมาเยวะเทวตาสิงเจติตาพระวิสันติเสยยันตาปีไมหังเอตาระหีอจิคิสามีพิฆเวเทวกายานังนามามิกิตายุสามีพิฆเวเทวกายานังนามามิเทสิสามีพิฆเวเทวกายานังนามามิต่างชนาถะสาธุการมนะสิกรุถาปาสิสามิติเอวามแพนเตติโคพิกูพักพักวัดโตปจัตโสสูงพคกวาเอตัทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังภิตตาสมาหิตาอุทูสีหาวาสารีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยัตตวาวันีกับปิรวัตเวตโตมันตยิสตาสาวกเกศิสาเสนราเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิโคโวเตจะอัตาปะปะกุลสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสามประตูระหุยานังอมนิสานาทัศนังอภิเกตตตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตดิง สัตตังเอเกสหัสานาอัมุสานามัทสุงอภปเกณฑ์นัตมาทภูมิทิสาสัพภากุตาขงตันจัตสพังปิญญาญาวะวิตรวานาจักุมาตะโตอมันตยิสตาสาวกเกศเสนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาฏฐพิโกเยวหังกิตยิสามิพีราหิอนุปุพะโสสัตตาสหัสาวะขขาปุมาปิติลวัตถะไวย์ทิมันโตสุติมันโตน้ำมโตยัสสินโนงุทัมนาพิกำมุงพิขุนังสนมิติงวะนังฉาสหัสสาะเหมวัตตาขขานาณาตวานิหนุยทิ โมทัมนาพิกามูพี่ผู้นางสันมิตินว่านางสาตาพิลาติสาหัสสายยักขนาน่าตะวันนี้หนที่มันโตชติมันโตวนนมันโตยัสสัดชิโนโมทัมนาพิกามูพี่ผู้นางสันมิตินว่านางอิเตเตโสรัสสหัสสายยักขนาน่าตะวันนี้นอิทิมันโตชติมันโตวนนมันโตยัสสัดชิโนโมทัมนาพิกามูพี่ผู้นางสันมิตินว่านาง เป้สามิตาปัญจสตายาขานอนาตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวณะมันโตยัศสิโนมุธมนาพิการมูพี่อุดังสัมมิติงวนังภูมิพีโรราชาไคโกเวปุรสานิเวศนางพิญโยนางสหัสตะสหัสสังยาขานางพายิพุปปาสติภูมิพีโรราชาไคโกโสภกาสัมมิติงวนังคุณพี่มันจันิสังราชาทัตตะลโสปัสสาสติชั้นทัพนังอธิปติมหาราชายัสศสิโสอุตตปิตาสาเข้างวยพระนามมหา มันโตชุติมันโตนะมโตยศสิโนมุทัมนาพิกฆมุลพิบุนังไสมิตินุนางทักษินันต์ต์ที่สังราชาพิบุรุษโหตัสปัสสาสติกุมพันธนาอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตสะพะวุลท่านนมามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตนะมโตยศสิโนมุทัมนาพิกฆมุลพิบุนังไสมิตินุนางปัจจิมันจัตที่สังราชาพิบุรุษโหตัสปัสสาสติ นางข้านางอธิปติมหาราชายัสศสิโสปุตตาปิตาสะพระโวยท่นนมามหาพลาอิทิมันโตสติมันโตน้ำมันโตยศศิโนโมทัมนาอภิกรรมุพิขูนางสามิตริงวนังอุตรันจัดที่สังราชาวิโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสศสิโสปุตตาปิตาสะพระโวยท่นนมามหาพลาอิทิมันโตสติมันโตน้ำมันโตยศศิโนโมทัมนาอภิการมุพิขูนางสามิตริงวนัง อุริมาทิสังทัตตะรัถโธถ้ากิเนนะวิถุมหะโกปัชินเนรัวิถุบกโขคุเรอุตระงทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะดูโรทิสาทัทธลมนาสังสุวรรณีกปิละวัฒเวเตสังมิยามพิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายาอุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิโตสหาจันทโนกามาเสโถจะอินุกันทุนิคันทุจะปานาโธปะมันโยจะเทวัสุโตจะมาตรลิกิตตเสโนจะคันทะโคนโลราชาชนโนสัโธ อาคูปัญจาสิโกเจวัติมพธุสุริยวัชชาสาเอเตจันเยตราชโนคันทับพาสาราชุติโมธามนาอภิกรมูพิ่กุนางสามิติงวนางอาธากูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตต์ตัดชะกากรรมพละสัตราอาคูบายาภาสายาติพิยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายาสจิโนเอราวโนมหานาโคโสภะคาสามิติงวนางเยนะคาราเชสาหัสสาหารันติทิพพาทิชาปักเขีวิสุทธะจักขูเวหายะสาเตวานามาชปาตาจิตราสปนาอิติเตสานามัง พระพะยันตทานาคาราชานามาสีสุปันโตเขมัะกาสิพุทโธสานหาหิวาจาหิอุปะวะหิยันตานาคราสปนาสาระมะก,กังสุขูตังชิตาวชิรห,หัตเถนะสัมุทังสุราสิตาภาตโรวาสาวสัตเตติทิมนโตยัสสจิโนการละกัญชามหาชิมาสุราธานาเวคาสาเปปะจิติสิจิจัะปหาราโทนโมจีสา,าสตันจะปาริปุตตานาังสัพเพโรจ,าน,าจานามากาสันนายุวะพระลิงไสยนางราหุพัทธมุปาขมุงสัมโยทานิพัชันเตปุตุนังสันมิตินะนัง ทาโกจะเทวาปริวีจะเตโชวาโยตะคาคุมวรุณาวัรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาธาเมตตากรรมนากายิกาอาคูเทวาอิสัสิโนท่าเสตท่าเสตเตสากายาสะเวนนนะตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตน้ำโตอะสัสิโนมงธัมนาทิกคามูปีกุณังไสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุวันิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุวันิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตาณขัตตานิปุรักิตวาอาคูมันท้าวลาหกกาวาสุนางวาสซโวเสธโธสโคปะคะปลินทัตโนนอิทมั ชุต <an> ิมันโตนะนโตยสสะสีโนโมทัมนาพิกมุงพิกุนางสาวิติงว่านางอัตคคูสาวูเทวาฉลักมคิสิขาริวาอริสกาจะเอาโลจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสีโนวัุนาสาธมาจะอจิตาอจิตาจะเนชกาลเซโลยังวิชิลาอากูอากูวาสวาเวเนสีโนท่าเสตเทตะกายาสะเพนนาตโตมันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมโตยสสะสีโนโมทัมนาพิกมุงพิกุนางสาวิติงว่านาง ตมานามหาสมานามุสสามุสสะตมากิตธาปทุสิกาอาคูอาคูขโนปทุสิกาอัตตาคูรโยเทวาเอเยจลุงอิตวาสิโนปารัคามหาปารัคาอุเทวาสิสติโนทัสเสตยาากายาสเพรนาตะอวันนิ้นุ่ยทิมันโตชืติมันโตวันนั้นมโตสิสติโนโมทัมนาพิกามุงขิุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอุนาอาคูเวขนะสาสหาโอทารตะคายหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตาหาลักชามิสกาเจสัสิโนฐานิยังอาคาปชุนโน สมุตาหารากชามิสกาเจรสัจสิโนฐานยาอาคาปชุมโนโยทิสาอภิวัสติทัาเสตเตหทากายาสะเพรนนาตตวันนีโนยที่มันโตชติมันโตน้องโตยะสัจสิโนโมทัมนาพิกามุงพิ่ขุนังสนมิติงวะนังเทมิยาตุสตายามากัตกาเจริสัจสิโนสัมพิตการามาเสถาเจตินามาเจอาสวานิมาระนาติโนอาคูอัตภูปะรนิมิตาทัาเสตเตหทากายาสะเพรนนาตตวันนีโนยที่มันโตชติมันโตน้องโตยะสัจสิโนโมทัมนาพิกามุงพิ่ขุนังนางวะนัง สัตเทเทเทวานิกายาสัพเพนานาเตวันิโนนามันวาเยนะอัคคัญชุเยจันเยสุทธิสาชาพระกุทธาชาติม <c ues S 3> <ười> ักผีลังโอคาตินนามนาสวังทักเขมกุพัตตังนาคังจังธนวะอัจิตาจิตังสุภามมาปรมตัวจักปุตตาอิทิมาตุลสหัสสนากุมารโรติโสจัตโสปคะาสมิติงวันังสัสพามาโลกานังมหาปรมาพิติตติอุปปัโนโสุติมันโต พิสมากายโยสัตต ah ิโสธาเศรษฐัยชลาอาคูปเจกวัตสวัตติโนเตสจามัชโตอาคาหาริโตวาริวัโตเตสัจาศเพยพิชันเตสินเทติเวสภัมมะเกมรัเสนาพิกามิปัสสะกันหะสัมพิยังเอกขาคันตถาพันธะราเขนะพันธมัตุโวสมันตาปริวารีจมาวงจิตถโกจินังอิติตถามหาเสโนกันโกลกันหะเสนนาเปสยีปานินาตรมาหัจจะสรางกตวาระเพระวังยะถาปุสสโกเมโธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุฑาวัติสังคุโตอัสษยังวเส ปัญจสพังบินยายาวะกิตวานะจักรวาตโตมันติยิสถาสาวกเทศสเจเนตเตยมรัสเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิโคโวเตจะอาตตับมะกรุงมะกรุงสุตตวาพุทธศาสาสนังวิตตราปิหปากมุงเนสังลมมบิญชยุงสัพเพวิชิตตสังฆมาพยาติตายัสัจิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติอวสุที่สิบเอ็ดมังคลาสตังอเสวนาจัพรานางปันติตานันจะเสวนา ูชาจะปูชินียานางเอตัมมัคุตมังปฏิปรปเทศวาโสจะปุปเพจากตะบุญยตาอัตตะสัมมาปนิธิจะเอตัมมัคมุตมังอหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกพิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมัคมุตมังมาตาปิตุปัฏฐานังอุตตทารสสะสังขโหอนากลาจะกรรมันตาเอตัมมัคมุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะการันจะ สังฆโหอนาวชานิกรรม,มานิเอตมัมมะมุตมมังอรตีวีรตีปาปามชัปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะทมเมสุเอตมัมมะมุตมมังคาระโปจะนิวาโตจะสันตุถิจปะปตตัญญาการเลนะธรรมะสวนางเอตมัมมะรมุตมมังขันตีจะโสวะจะสตาสามานานันจะทัศนาการเนะธรรมะสากัจฉกฉาเอตมัมตมะขรมุตมะมังตโปจะพรามะจะจะลิยา จริยันจะอริยะสัจจานะทัสนางิพานะสัชฉิกิริยาจะเอตามคลุมตมังนิพพนตโปจะพรมะจะริยันจะอริยสัจจานะทัสนางิพานะสัจฉิกิริยาจะเอตามขลุมตมังพุทธะโลกะธรรมมหิจิตตังยัตสะนะกัมปติอโสกังวิราชางเขมังเอตามขลุมตมังเอทานิเอตานิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมะปาริชิตาสัพพัทธะโสถิงคัจฉิตตันเตสังมังคะลุตตมันติบทสวดที่สองรัตะนะปริยังกินจิวิตังอิทวาหูดังวาสักเเคสุวายังรัตนาปณีตังณโนสมังอัติตถาคตนะอิรัมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิผลตุขยังวิรคังอะมาตังปณีตังยะทัชชคาสัพพยมุนีสัมมาหิโต นะเตนะธรรมเณนะสมาติกิจจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยำปีพุทธเสถโภปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันจะลิกัญญะมาหุสมาธิเนเตนะสโมนะวิชติอิธัมปีธรรมเมรัตนนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัตถสตังปะสัทธาจตาริเอตานิยุคลานิโหนติ เตทกขิเนยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพปลานิอิทัมปิสังเครัตนะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิผลตุเยสุปะยุตามานัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสานมหิเตปฏิป,ต,ปตาอะมะยังวิไคหะลัทามุทานิพุทิงคุณชามาอิทัมปิสังเครัตนะางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิผลตุทีนางผูรานางนาณว,วังนาถิสัมภวังวิรัตตจิตายะ ติเกพระวัสมิงเตขีณพีชาอาวิดุลหิฉันธานิพันติธีรัตยะถายัมปะทีโปอิทัมปีสังเคะตะนางปณิตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติโขนตุโอสุที่ 15, 15, สิบห้าสิบสิบสามรรมบทสหัสวัคอาถาฮาเวชิตังเสรยโยยาจายังอิตราประชาอัตตะทันตัสสะโอต,ตัสสะนิจังสัญญาจะ ตจาริโนเนวะเทโวจักันทโพะมาโรสหพรหมนาผิดชิตังอัปะชิตังกะยิราปัฏฐาตถาดูปัสะชันตุโนบทสวดที่14บเกตุตสูตรภาสิตะมิทังเตนะมะพระคะวะตาชานตาปัสตาอรหัตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอถะตุมเหมาอานุสสะเวนะมาปะรัมมะปะรายามาอิติกิรายามะปิดตะกะสัมปทานนามะมา กะเหตุมาณยะคะเหนมาอากาปะระปลิวิตาเกนมาทิฏฐินิชานขันติยามาพ,ะพะัพพราพูปะตายามาสามโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตะนาวะชาเนยยาถาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาสาวัชาิอิเมธรรมาปิญโยขะระหิตาอิเมธรรมาสมมตตาสมามินาอะหิตายะทุขายะสงวัตตันติอัตตุมเหตุตเมเหปะชาเหยยะธา ปัจฉะเหยียธายะธาตุมเหอัตตะนาวะชาเนยะธาอิเมธมากุสลายอิเมธมาอานาวะชาอิเมธมาวินยุปปัสสัทธาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายาสงังวัตันติอัฏต,ตุเมเหอุปะสัมปะชะวิหะเรยะเรยาถาติบทสวดที่สิบห้าอุปะเนยสูตรอุปนิญติชีวิชีวิตตักปับ มัปปะมายุงชลูปะนิตสะณสันติตานาเอตังพยังมรณะเปกขมาโนปุญญานิกะยิลาถะสุขาวะหานิอุปะนียติชีวิตามัปปะมัปปะมายังชาลูปะนิตสะณสันติตานาเอตังพยังมรณะเปกขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปขโขโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตาสตาตังตัสะ เตตสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะโรติคุณยังธรมเมหาเวรัคติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธรเมสุจินเนนะทุกขะติงคัตติธรรมจารีสเพสังขารานิจาติยะธาปัญญายะปัสติอัฏฐินิพินทติทุกเขเอสามะมโควิสิทธิยาสเพสังคาราทุกขาติ ยถา,าปัญญายาปสติอาถาตินิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสเพเทธรมานตตาติยถา,าปัญญายาปสติอาถานิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาบทสว่วนที่16อมอันนะกะชาดกอัปันากะฐาน,นะเมเกทุติยังอหุตักิกาเอตทะทัญญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันากัรพ,พาหุงเวสารนางยันติปัปภัตานิวนานิจะอารามาลุขะเจตยานิ มนุษยษาพยาตัชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนา,ามุตตะมังเนตังสารนาสารนมาครมมะสัพพะทุกขาปุจจติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังฆันจะสารนังขโตจตาริอริยะสัจจานิสมะปัญญ,ญายะปัสสติทุกขังทุขะสม,มุปปาทางทุกขาศาสจะอติกมังอริยัจะอัดถังที่กลางทุกขู ะสะมคะามินางเอตังโผสนางเขมังเอตังสะามุตตะมังเอตังสะระมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุจติ บทสวที่1ิบพัทเทกะรัตะคาถาอติตังนานะวาคเมยะนปะติกังเคอนาคตังอุคไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะฮินันตังอปัตัญจอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันน,นจะโยธรรมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติอสังหีรังอสังขปังตังวิธามะ นุพะดูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งนอนแน่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเมืองให้ปุโปรงเถิดอชเชวะกิจจะมาตับฟังโกชัญญามารณา,างสุเวพึงทำความเพียรเสียงในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาะหิโนสังขรดันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนามเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรตมะตันทิตังตังเวพัตเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติท่มุนีผู้สงบย่อมเรียยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแลน,นั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิลแลบทศที่ส8พินนะหะพินนะหะปัจจเวขณะปาถะชะลาธรรมูมะหิชลางอนัตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พายา ธรรมโมมหิพยาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้พระาชธรรมโมมหิมรณงอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิปีหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องผัดพ้าดจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มัสสะโกมหิกรรม,มะทายาโทกรรม,มะโยนิ กรรมะพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึงอาศัยยังกรมกรมังกฤติสามีกัลยานางวาปาปกาปาปกาวังกังวาตัสสะทายาธาพระวพิสามิตรเรามีกรรมเราทารํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังเอกอัมเหธิอภินหังปัจเจเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทสวดที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตาเจนิทุกขาพญาปตตาเจนิพยาสโสกปตตาเจนิสโสกาของตุสเพย์ปีปาณิโนเอตาวตาจะอเมธิสัมปตังปุญญาสามาาัมปทังสเพย์เทวันโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานังพะทรรตสุสัทายาสีลังระคันตุสาพาาัพปทาภาวนาพิระตาโหตุข้าฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระราปตาปเจกาน,านันจะย,ยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธนิสัพพโสบทสวดที่ยี่สิบ เทวตาปฏิธานาคาถาหันทะมยังปฏิธานาคาถาโยพาพนามเส จาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถุเปกเ์กเรอโพธิก้เรต่หญิงต่หญิง,ต,งตาธรรมธานียพวันตุปุชิตาโสติงกอรนเตช้าวิหารมันทะเลเตลาจามัชานาวการสัพิโกวสารามิกาธนปฏิอุปาสก,กาคามาจาจัดเทสานิคมาจิติราสัปานาปูตา้าสุพิตาพวันตุเตชลาพุชา,า,ชายปิจันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัตโวป,ปปาติกายัญญากังธรรมะวรางปจิตเตสัพเทปิ ทุคษะกระดณตุสังขยังตาตุทีรังสตังธโมธรรมธราจปุราสังโคโหตุสมโควะอักายาจหิตายาจามเหรกะกตุสัตโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะอัมธมเมอริปอริป,รปยัปะเวทิเตหทดสวนที่21สัพพะปฏิทานาคาถาหันธมายังปติทานาคาถา,า,ยา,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 ถาโยภนามเสปุญญาสีธานิกตัตตะ ยานัญญานิกะตะนิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งผลบุญน,นั้นทั้งหลายอื่นที่ที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเ <c oughs> ยปิยาคุณวันตายะไมหังมาตาปิตาเดยโยทิ่ฐาเมจาปะยะ ทิศถาวาอันเยมชัชต,ตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติดขันติโลกัสเมงเตภูมาจัตตุโยนิกาและมีการ เวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจะตุโวการาสังสารันตาพระว่าพระเวมีขันห้าละขันหนึ่งละขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานามเมอนมุโมทันตุเตสยังสัตว์เหล่าใดทราบการให้สมบุกของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานาทานเองเถิดเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยงุงก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สมบุกของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินทานางปุญญานางอนโมทะน,นทะนเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วสัพเพสตาสตาหอมถุอเวดาสุขชีวิโนขอสัตว์ทั้งปวงจงหยิจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเคมะป,ปะทันจะปรับโพนตุเตสาสา,สา,สาจิตชาตังสุภาและจงถึง,ถงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเชิญ ด้วยอนุภาพแห่งศัจจิอธิษฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนและอนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ะสุการผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่ภไพนี้พินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรบัณฑรเวช วิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอิภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในภาพาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้มถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสถานร่วมสมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานสารสมบัติเวรานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชั้ทั้ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน